ครับหลังจากพักกันสักครู่ตอนนี้เรากลับมาพบกันในช่วงที่สองปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนอง
ค่ะ
ผู้ใช้น้ำประปา
อ๋อค่ะ
นะครับที่ผมได้เกริ่นไปว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องของน้ำประปาเป็นปัญหาใหญ่สุดของจังหวัดระนอง
ค่ะเพราะว่าได้ความเดือดร้อนกันมากเลยน้ำไม่ไหลมั่งน้ำแดงมั่ง
ด้วยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เลยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเขตอำเภอเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะใช้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนอง นะครับน้ำบ่อก็ไม่มีนะครับถ้าซื้อน้ำก็แพงครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ไปแล่เรื่องของปัญหาน้ำประปาที่มีปัญหามาเรือรังก็เรียกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังไม่รู้ฉายาได้รักษารักษาก็ไม่ให้
อืม ก็วันนี้ต้องไปดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะสกู๊ปของเราก็จะมีให้รับชมกันด้วย
ครับ เขาทีเราเข้ามา เขาบอกว่าวันนี้ปัญหาที่น้ำเสียก็คือปัญหาจากแหล่งน้ำดิบ
ว้า
แหล่งน้ำดิบมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นคุ้มเมืองหกล่วงหาดสมเปนหรือจะว่าเป็น
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ฝ้ายหรือว่าเคลื่อนของหาดสมเปนเอง
ค่ะ
ที่มีปัญหาน้ำหนาวเสีย
อืมค่ะ
นั่นแหละคือปัญหาที่ทำให้น้ำประปาในระนองแดงคลงใช้ได้ไม่ได้เลย
อืม
นะครับต่างๆที่ตังก็เก็บกับเวลามาเก็บตังอุ้ยมากันครึบครับครึบครับเดินหน้ากันได้ไม่แห้ง
จ่ายช้าก็ไม่ได้นะจ่ายช้า
จ้าชายกมัดน้ำทิ้งครับ แต่ว่าเวลาพี่น้องประชาชนมีปัญหาประปาอย่างนี้ครับวันนี้มีปัญหาผมรับผิดชอบคนเดียวไม่ต้องห่วงทีมระนองแชนเนลครับบอกได้เลยว่าถ้ามีปัญหาสรายุทธรับผิดชอบคนเดียว
ค่ะ
เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวระนองได้รู้ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมันต้องได้รับการแก้ไข
ใช่ค่ะปล่อยปละละเลยไม่ได้
ไม่ใช่ว่าอ้างแก้ปัญหาไปวันๆว่าผันนั้นผันนี้พอเมื่อก่อนก็บอกเนื่องจากการประปาต้องทำการล้างท่อล้างท่อกองไร่รางต้องเป็นปียังไม่ให้อ่ะ
ค่ะ เวลากล้องอย่าหันมาทางนี้
ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำเพราะว่ามันคือปัจจัยปัจจัยซี่ครับ
<laughs> ค่ะ ประสำคัญ
เป็นปัจจัยที่สำคัญของพี่น้องประชาชน
เพราะว่าขาดน้ำไม่ได้น้ำต้องใช้ต้องกินค่ะ
น้ำขาดไม่ได้ นะครับเพราะว่าก็เราต้องมีอาหารมีน้ำยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาพี่น้องประชาชนต้องใช้น้ำล้างหน้าแปรงฟัน
อืม
พอเปิดตกน้ำพังแดงคลงเมื่อกับน้ำท่วมมันนี่
อืม
นะครับ เทวดาน่าจะเอาไปล้างหน้าล้างตากัน
นั่นแหละปัญหา
เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่หลายคน ติดตามกันมาแล้วก็บอกว่าระนองแชนเนลช่วยที่นะ
อืม
เพราะว่าเขาเคยเดินขบวนโรงเรียนมาที่นึงแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้รับการแก้ไขจากการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองแล้วก็โดยเฉพาะในเขตเขตการประปาส่วนนี้กับในภาคใต้
ค่ะ
เท่าที่ทราบมาการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองเป็นการประปาที่ได้รับการโรงเรียนมากที่สุด
อืมในภาคใต้
ในภาคใต้เลยเขตนี้เลยได้รับการโรงเรียนจากพี่น้องประชาชนมากที่สุดแต่ก็ไม่เคยแก้ปัญหาเลยกับประชาชนเหมือนกัน
ค่ะ อื
แก้ไปได้จะปลักส่งปลักเลี้ยวสองอาทิตย์มาแดงแล้วแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบางทีไม่เลยเลยจะปิดการนำการใช้น้ำประปาบางครั้งก็แจ้งบางครั้งก็ไม่แจ้งแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
อ๋อเป็นโรคลักกระปิดแล้วก็เปิด
อ่าแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เขาไปท่ามทีก็เจ๊งใส่เขาพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำ
อืม
นะครับการบริการประชาชนต้องให้บริการประชาชนด้วยความ เป็นสุภาพเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่บางทีโทรศัพท์ไปก็แต่คู่คลุมไม่รู้คนไหนเลย
อืม
นะครับบอกเลยว่าถ้าใครจะมีปัญหามาหาผม ผมรับผิดชอบเองงานนี้เพราะว่านี่คือความเดือดร้อนของประชาชนที่พี่น้องประชาชนชาวระนองเขาเดือดร้อนมานานแล้ว
ค่ะแล้วก็มีการร้องเรียนกันบ่อยด้วย
มีการโรงเรียนบ่อยมากสำหรับการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการประปาฐานผู้จัดการประปาเขตกับ ไว้กับช่วยที่ นะครับพี่น้องชาวระนองเดือดร้อนฐานลงมาเล่มั้งทั้งนะครับเพราะว่าดูปัจจุบันนี้ผู้จัดการการประปาระนองแก้ไขไม่ได้ครับ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำไม่ไหล
อืม
น้ำไหลอ่อนเดี่ยวถอแตะนะครับเวลาเก็บตังเลยมากันดังพรุบพรุบ
จ่ายช้าไม่ได้จ่ายช้าก็ยกหม้อทันทียกหม้อเลย
ได้ใจชาไม่ได้ยกมาน้ำ บางพื้นที่ประชาชนแจ้งไปว่าน้ำประปาหรือว่าเดือนนึงยังไม่มาซ่อมเลย
ค่ะ
ข้างระนองเชนเน่เรานี่น้ำเสียไปเท่าใด นะครับถ้ามาประปาเคยมาเลี้ยวแลไหมไม่
อืม อืม
เวลาเก็บตังค์ถึงไม่ทันได้เรียกมาแล้ว แต่เวลาเขาเรียกไปซ่อมถอซ่อมเลยไม่ได้เคยมา
อืมแสดงว่าไม่ไม่สนใจ
นะครับ แล้วก็เมื่อวาน ทางระนองแชนเนลเราได้ไปสำรวจ
อืม
พื้นที่นะครับสำรวจพื้นที่ของแหล่งผลิตน้ำดิบป้องกันประปาจังหวัดระนอง
ก็คือตีห้าสมแปน
ครับปรากฏว่าไปถึงตรงสะอิดสะเอียนครับ
เป็นเพราะว่า
น้ำหนาว
เอ้าน้ำหนาวนี่เอง
พี่น้องชาวระนองเออตอนนี้ที่ฉันฐานชายน้ำอยู่น้ำหนาวกับที่เขามาทำน้ำประปา
ค่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าพันธุ์
อ่ะไปดูว่า แหล่งต้นน้ำดิบที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองชายผลิตน้ำดิบเป็นบันพลือกันบ้างครับเดี๋ยวจะหาว่าสลายหยุดใส่อารมณ์เดี๋ยวจะหาว่าเราแม่เออว่าเกินจริงอะไรก็ว่าแต่ประปาไปแลกกันไปแลกไปแลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปดูปัญหาน้ำหนาวที่คลองหาดสมแปนกันค่ะ
ไปแลกกันว่าเป็นปันพลือครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าสำนักงานการประปา สาขาระนองนะครับขณะนี้ก็ได้มีประชาชนกลุ่มหนึ่งนะฮะก็เริ่มรวมตัวกันเขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนจากการใช้น้ำประปาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำดำน้ำแดงหรือว่าน้ำที่หยุดไหลแล้วก็ไม่แจ้งให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็หลายๆครั้งที่ผ่านมาก็เป็นเหตุให้พวกเขาเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจกันขึ้นมาแล้วครับรวมไปถึงในหลายๆที่ฮะ ที่ท่อประปาชำรุดและก็ประชาชนได้ร้องเรียนได้แจ้งเข้ามาหลายครั้งหลายคราวแล้วก็ระยะเวลานานและการประปาไม่ได้ลงไปจัดการให้เรียบร้อยนะฮะก็ทำให้พื้นที่รอบบ้านเขาก็เปียกแฉะกันมามากมายเป็นเวลานาน ตอนนี้เขาก็กำลังรวมตัวกันฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเขาจะไปร้องเรียนหรือว่าแจ้งความเดือดร้อนที่พวกเขาได้รับความเดือดร้อนจากการประปาจากการดำเนินงานของการประปาสำนักงานสาขาระนองครับ
จะล้างอีแล้วไง
ไม่อยู่ครับ
มีชาวบ้านเดือดร้อนนะครับต้องการ ผู้จัดการเลยครับตัวแทนมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะต้องการแก้ปัญหาด่วนนะครับแจ้งว่าน้ำไม่ไหลมา สามสี่เดือนแล้วนะครับฝนหายน้ำประปาก็หายนะครับ
อย่ายืนเฉยอย่างนั้นนะครับผมขอความกรุณาหน่อย จะไม่มีใครมาพบประชาชนบ้างเหรอครับผม นี่ประชาชนมากันเต็มหน้าสำนักงานไม่มีใครมาพบกันเลยเหรอครับผม
ร้อนจริงครับ
ร้อนจริงครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับกลุ่มพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะพี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ปากหมู่บ้านปากคลอง
บ้านปากคลอง
ค่ะ
พี่มีปัญหาเดือดร้อนอะไรกันเหรอฮะ
อ๋อน้ำประปาไม่ไหลเลยอ่ะบางทีไหลก็ไหลนิดเดียวแล้วแต่ส่วนมากมันจะไม่ไหลเลยอ่ะและนี่ขาดเลยสองวันแล้วแล้วจะอยู่กันไงน้ำไม่มีใช้เลยอ่ะแจ้งพอโทรมาหรือมาจ่ายค่าน้ำอะไรบอกว่าเออให้ไปดูตรวจสอบบ้างอะไรบ้างน้ำมันไม่มีใช้อะไรเงี้ยเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยจะซื้อน้ำใช้ตลอดก็ไม่เคยได้การตอบรับกลับไปเลยอ่ะเป็นอย่างนี้มานี่นานแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยวันสองวันเนี่ยแบบว่าขาดไปเลยจะเอาน้ำที่ไหนใช้อ่ะก็เลยก็ต้องมารวมกลุ่มกันตรงนี้
ครับ
ว่าเออให้ป้าป๋าเขาไปดูแลหน่อยช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าเดือดร้อนทุกปีมีปัญหาทุกปีเรื่องน้ำที่ปากคลองอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกปีจริง
ๆซึ่งก็มีมานานหลายปีแล้ว
อ่านานแล้วหลายปีปีทุกปีเลยเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ
ไฟดับซะยังดีกว่าน้ำไม่มีใช้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ แล้วของพี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมฮะ
เนี่ยมาจากที่เดียวกันหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ก็
นี่แหละของพี่เล็กก็เหมือน
อ่า
ค่าค่าน้ำแพงแต่ว่าน้ำไม่ปล่อยมาให้ใช้
น้ำมีค่าน้ำทุกเดือนมีเก็บทุกเดือนสองร้อยสามร้อยแต่
เวลาพอเวลาเราค่าน้ำเรามาจ่ายช้าหน่อยก็ตัดแต่เวลาน้ำที่ออกไปให้เราใช้เนี่ยก็คือว่า ไม่มีน้ำอ่ะบางบ้านก็มาบ่นว่าเนี่ยดูว่าค่าค่าน้ำผมมาเยอะแต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำคือมันจะขึ้นได้ยังไงถ้าน้ำถ้าเราไม่ใช้มันออกมาแต่ลมอ่ะ ก็เดือดร้อนตรงนี้แหละ
ครับ
อันนี้เราไม่ได้ประท้วงนะเรามาเรียกสิทธิ์
ครับ
สิทธิ์ใช่ไหม อย่างเจ๊เขาว่าน้ำออกมาออกมาแต่ลมมิเตอร์มันก็หมุนเร็วค่าน้ำมันก็แพงแต่จริงๆตัวน้ำเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะต้องซื้อน้ำลดกันนะใช่ไหม แล้วอย่างนี้เราต้องมารวมกลุ่มกันนะ ถึงแม้เป็นกลุ่มน้อยๆแต่ต้องมารวมกลุ่มกันนะใช่ไหมตีสองตีสามต้องมารอน้ำนี่ไม่ใช่เรื่องแล้ว คนทำงานกันทั้งนั้นนะใช่ไหมครับ ถูกไหม อ่า
ครับอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะความเดือดร้อนซึ่งตอนนี้ก็กำลังทยอยออกมารวมกลุ่มกันอยู่นะฮะจากหลายๆที่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ
การไหนอ่ะ ทานข้าว แล้วรองจากผู้การไหม ท่านรองอ่ะหัวหน้าทุกหน่วยงานต้องมีท่านรองนะเอาท่านรองมาก็ได้ คุณจะไม่รู้ได้ไงคุณทำงานนี้คุณไม่รู้ได้ไงอ่ะแต่
ไม่เขามีเขาเกียรติหาการทอนต้องให้เตรียมมาให้คนนี้ด้วยเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เราต้องเห็นพนักงานเต็มเลยนะ
ไม่เกี่ยวการทำร้ายอะไรแต่คือว่าเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ของประชาชนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ โอเคนะ
แจ้งให้รับรู้เรื่องชาวบ้านบ้างว่าเออเดือดร้อน ให้ไวด้วยเพราะว่าผมเดือดร้อนมาหลายเดือนแล้วว่าคนหมดน้ำประปาก็หมดไปเลยครับ ไหลมั่งไม่ไหลมั่ง เมื่อก่อนยังดีคือว่าตีเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรนี่ยังลุกมารอน้ำได้ตอนนี้หมดสิทธิ์ครับ
บอกให้นะ งานครั้งนี้บางคนมีจิตอาสาบ้านเขาสุขสบายดีแต่เขายังมาได้ นะคุณช่วยรีบโทรผู้จัดการมาให้หน่อยนะ
ว่าไม่ต้องรอแล้ว
อย่างเงี้ย คือเคยคุยหลายครั้งแล้ว ทำงานก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหว
ก็เป็นผู้เดือดร้อนอีกคนหนึ่งนะฮะที่มาร่วมเรียกร้องหรือว่า อยากจะให้การประปาได้มีการปรับปรุง การให้บริการประชาชนมมีความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้น้ำน้ำแดงน้ำแดงมากๆแล้วก็ทำการซักผ้าเสื้อผ้านักเรียนลูกเนี่ยแทบจะเปลี่ยนสีไปเลยจากสีขาวกลายเป็นสีสีน้ำตาลนะอย่างหนึ่งปุ๊บอ่ะผ่านไปปุ๊บค่าน้ำก็แพงอ่ะพอมาปรึกษามาถามเขาก็บอกว่าตามรอบบิลก็ต้องเป็นขนาดนี้เสร็จปุ๊บอ่ะ อ่าบางทีบิลที่ไปวางไว้หน้าบ้านหายไปก็ตัด ตัดตัดอ่าตัดมาตรน้ำเราปุ๊บแล้วเราก็ต้องมาเสียค่าค่าตัดอ่าค่าต่อน้ำอีกสามร้อยกว่าบาท
อืม
โดยที่ไม่บอกล่วงหน้าอ่าปิดน้ำอย่างเหมือนมีเหตุการณ์ปิดน้ำอ่าจะซ่อมท่ออะไร ก็ไม่บอกกล่าวไม่มีใบบอกอ่าแต่รอบนี้เห็นบอกว่าลงไปใน Facebook อ่าลงไปใน Facebook แล้วก็ พอลงไปใน Facebook เสร็จปุ๊บ ไอ้สำหรับชาวบ้านที่มันไม่ได้ไม่มี Facebook ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโทรศัพท์มือถือไอทีไม่มีอ่าแล้วแล้วลงไปในวิทยุอ่าให้ผู้อ่านักอ่า ออกข่าวในวิทยุแล้วบางคนที่ไม่ได้ฟังวิทยุไม่ได้เล่น Facebook มันจะรู้ได้ยังไงอะฮะทำมาหากินกันทุกคน เดือดร้อนครับเดือดร้อนพอมาถามก็ไม่มาแก้ไขกันโวยแตก อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ครับ ผมก็จะไม่อยู่แล้วเหมือนกันโวยแม่งอย่างเงี้ยทุกครั้ง
ครับ ไปติดตามเหตุการณ์กันต่อครับ
เนี่ยพี่รอนิดนึงเพราะว่าเที่ยงพี่ยังงงตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมง
โทรโทรตามโทรตอนนี้ไปไม่ประปาผู้จัดการอยู่ไหน
โทรตามไม่ได้อะ
โทรตามก็ได้ครับ เขาบอกว่าโทรตามก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ตรงนี้เขาก็รู้แล้วค่ะว่ามีคนมาชุมนุม
รู้นะครับเอาผู้บริหารบริหารระดับสูงครับสำหรับผู้บริหารระดับล่างไม่มีปัญหาครับเพราะยังไงคุณนะครับ เวลาเรื่องอื่นๆแหละเอาหน้าเอาตากันนักหนาแต่เวลาชาวบ้านเดือดร้อนนี่เลยครับปัญหาของชาวบ้านนะครับ ร้อนเขาไม่มานะครับ ทุกๆเรื่องทุกๆราวครับ จะให้มาทุกๆคนมันก็ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่า ต่างคนต่างก็ทำมาหากินไม่มีเงินดาวไม่มีเงินเดือนภาษีก็ต้องเสียให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของหน่วยงานราชการกินภาษีของประชาชนนะครับเราจ้างให้คุณมาทำงานนะครับผู้บริหารครับไม่ใช่ประชาชนคือผู้เสียภาษีให้กับข้าราชการที่จะได้เงินเดือนมาทุกๆเดือนนะครับเพราะฉะนั้น ข้าราชการ ของประปานะครับย้ำของประปาแค่ออกมาชี้แจงเล็กน้อยครับเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายไม่ใช่รอเวลาเวลาคุณ ไปทำอย่างอื่นคุณไม่เห็นต้องรอเวลาเลย มาฟังคำชี้แจงจากฝ่ายประปานะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเรื่องอะไรทำไม ทำไมน้ำประปาถึงไหลบ้างไม่ไหลบ้างน้ำแดงบ้างนะครับซักผ้าแล้วต้องซักอีก
อ่าเรามาฟังความเดือดร้อนของผู้ใช้น้ำอีกท่านหนึ่งนะฮะจากบริเวณไหนฮะ
ก็อยู่แถวโซนตลาดโชคดีสะพานปลาครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นโซนแถวปากแถวปากคลองเหมือนกันก็คือปัญหาก็คือว่าอยากจะเข้ามาสอบถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย โซนแถวนั้นที่น้ำมันไม่ไหลเลยเนี่ยคือทางประปาเนี่ยเขาเขารับรู้ปัญหาหรือเปล่า
อืม
ก็คือ ช่วงนี้คือไม่เห็นน้ำไหลมาประมาณเป็นเป็นเดือนแล้ว
อืม
ก็คือ
แล้ว แล้วจะใช้น้ำกันยังไงครับ
ก็ซื้อน้ำครับแถวนั้นคือมันมีปัญหาปัญหาหนึ่งคือว่า คือทั้งน้ำไม่ไหลแล้วก็ มีก็อย่างที่ทราบว่าแถวนั้นมันมีพม่าเยอะ
อืม
เราก็ต้องคนไทยก็ต้องแบ่งน้ำกับพม่า บางทีก็ตื่นมาตอนตีสองเนี่ยครับ เพื่อลุกขึ้นมาดูว่าน้ำมันไหลหรือเปล่า
อ๋อ
อ่าอันนี้คือปัญหาหลักที่มันน่าเบื่อมากแล้วก็อยากจะทราบว่าจริงๆที่นี่เขาต้องการคำตอบว่าที่นี่เขาเขารับทราบปัญหาหรือเปล่า
อืม
แล้วอย่างเป็นเดือนช่วงที่น้ำไม่ไหลเราเคยโทร
อ่าผมยังไม่เคยโทรครับแต่ว่าใช้ช่องทางของตัวตัวเว็บส่วนส่วนกลาง เคยร้องเรียนมาสองสามครั้งแล้วแล้วก็แจ้งข้อมูลแจ้งข้อมูลมาตลอดว่าอ่าบ้านอยู่ตรงไหนช่วงไหน แต่ก็ไม่เคยมีการตอบกลับมาเลย ก็คือผมก็ไม่เข้าใจว่าระบบเขาจริงๆมัน มันสะท้อนปัญหาหรือเปล่าเออ ผู้ใหญ่เขารับรู้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้
แต่ความเดือดร้อนของชาวบ้านผู้บริหารของประปาไม่ได้รับ ฟังเรื่องราวของชาวบ้านเลยนะครับ
อ๋อต้องเป็นรอน
ครับให้แจ้งมา
เดือดร้อนกัน
แล้วก็
น้ำดำเดือดร้อนทุกคนนะไม่มีอะไรไม่เดือดร้อนนะ
และ กรุณาแจ้งงาน แจ้งสถานที่ด้วยครับเพราะว่าน้ำดำบางที่นี่มันเอาออกไม่ได้ ต้องแจ้งบ้านเลขที่ แล้วก็ บ้านเราจะได้ไปถอดม่าน ม่านได้
ระหว่างแพ้แล้วมันมาดำไหม
เออสายถ้าวางแผนดีไม่ดำ
ผมขอเชิญอย่างนี้นะครับ ได้ไปดูที่ข้างหลังว่าสาเหตุ
ดูแล้วครับดูแล้ว
ครับยังมีเก้าครั้งเราจะต้องทำอย่างนี้นะ
ก็วางแผนให้ดีนะครับเวลาทำอ่ะจะได้ไม่ดำครับ
ครับขอขอให้ให้เป็นเอกสารนิดนึงครับผมจะแจ้งไปยังหน่วยเหนือนะครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกให้ผู้บริหารชุดใหม่ขึ้นมาดีกว่า ทำได้อ่ะ
ทำได้
ความสามารถก็พี่ไม่ทำไม่มีความสามารถก็ออกไปเลยให้คนอื่นเขาทำ
ไม่คุณทำได้ไหม
ผมทำไม่ได้เพราะผมมีประชาชนไงผมไม่ได้เรียนมาทางนี้ คุณเป็นหัวหน้าคุณเป็น เรียนมา
เราเราเราอย่าเถียงกันดีกว่าว่าสาเหตุมันที่บ้านคุณมันเป็นอะไร
เพราะคุณทำไม่ได้คุณก็ตั้งไปอย่างนี้ให้คนอื่นเขามาทำนะ คุณก็ลาออกแสดงสปิริตไปเลย
เดี๋ยวโทษนะผมผมว่าถ้าเรามาคุยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาการจราจรแล้วผมว่ามันจะมีปัญหากับ ผู้ใช้น้ำเข้ามานี่
มีจราจรอยู่ไม่เป็นไรครับ ชาวบ้านก็จะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
กำลังแก้ปัญหาอยู่ยังยังไม่จบวันนี้นะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายยัง ในน้ำน้ำธรรมชาติของที่นี่มีแมงกานีสแร่เหล็กสูงมาก
ตัวไม่ใช่ครับไม่ใช่
นะครับ
ถ้าน้ำธรรมชาติหรือมันจะดำเหนียว
เออน้ำน้ำลึกก็ไม่ใช่
น้ำไปแล้วน้ำในคลองนี่ยังไม่แล้วเลย
ในกลุ่มเมืองไม่โก
โอ้ยตอนตอนตอนเด็ก
ไอ้ไอ้สีสนิมมันไม่มีแต่แมงกานีสแต่มันมียังไงเราก็ออกไม่ได้เพราะเรากำลัง กำลังจะเปลี่ยนทรายกรองทรายกรองที่กำจัดแมงกานีสนะครับ
ใช่ผมพูดอย่างนี้ พูดหลายครั้งแล้วแต่ว่า ปัญหาปัญหาแรก
ครับสาเหตุของสาเหตุของปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้เนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็เบื้องต้นการแก้ปัญหาจะดำเนินการอย่างไรครับ
ปัญหากรณี น้ำแดงน้ำแดงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุว่าเราตัดประสานท่อตัดประสานท่อพอจ่ายไปครั้งแรกเนี่ยตะกอนซึ่งมันค้างอยู่ในท่อเนี่ยมันก็จะออกไปถึงปลายท่อแล้วก็สุดท้ายก็ไปออกตามก๊อกบ้านผู้ใช้น้ำแต่ละรายนั่นคือน้ำดำน้ำแดงส่วนกรณีน้ำไม่ไหลหมู่หนึ่งเนื่องจากผู้ใช้น้ำหรือชุมชนเนี่ยขยายตัวกว้างและก็ใหญ่มานานมากกว่าปริมาณน้ำที่ประปามีอยู่ซึ่งมันมันเกินมานานแล้วแหละจนสุดท้ายนะปัจจุบันเนี่ยน้ำไม่สามารถจะไปถึงปลายสายได้แล้วเพราะว่าปริมาณไม่พอแล้วเราเนี่ยใครถ้าสร้างบ้านโซนนั้นนะต้องต้องยอมรับความจริงนิดนึงว่าเราจะไม่ตั้งให้แล้วตรงนั้นนะบางบ้านก็บอกว่าเขาโอนบ้านไม่ได้มีปัญหากับแบงค์ถ้าไม่มีมาตรน้ำมิเตอร์ไฟฟ้าอะไรนี้เราบอกเราก็ไม่รู้ทำไงเพราะตั้งให้เดี๋ยวคุณก็จะมาด่าประปาเก็บแต่ตังน้ำไม่มีเนี่ยอย่างนี้จะเยอะแต่เวลาขอเนี่ยขอบอกช่วยก่อนเราบอกเนี่ยบอกเราพูดดีๆอะไรแต่พอมีปัญหาแล้วเขาก็ไม่ยอมรับบางความจริงบอกต้องยอมรับกันนะ
ครับท่านผู้ชมครับปัญหา ความเดือดร้อนของชาวบ้านจังหวัดระนองเกี่ยวกับน้ำประปารวมถึงปัญหาในคลองหาดส้มแป้นนะฮะยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เรานำเสนอในมุมมองของในเรื่องของน้ำประปาในเรื่องของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการให้บริการน้ำประปาในจังหวัดระนองรวมถึงคำตอบบางประการนะฮะของผู้จัดการประปาจังหวัดระนองเกี่ยวกับปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานของการประปาจังหวัดระนองเรา จบกันตรงนี้ก่อนจริงๆยังไม่จบฮะเราจะมีกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนต่อไปในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับประปาระนองรวมถึงปัญหาที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับคลองหาดส้มแป้นที่หน้าวัดหาดส้มแป้นที่มีปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียที่ปล่อยลงมาจากเขื่อนหาดส้มแป้นและก็ปลาในคลองหาดส้มแป้นที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ทางชุมชนจะว่าอย่างไรติดตามตอนต่อไปกับปัญหาในคลองหาดส้มแป้นและก็ความเกี่ยวเนื่องกับน้ำประปาจังหวัดระนองครับ
นั่นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดระนองโดยเฉพาะการใช้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนอง
ยังไม่จบนะยังมีต่อแล้วนี่เป็นตอนเดียว
ยังไม่จบกับ อ่า
ค่ะ
เมื่อก่อนระนองเรานะครับแหล่งน้ำประปาที่สำคัญคือเมืองฮอกล่วง ซึ่งอยู่ที่หาดสำเปนนะครับซึ่งเป็นแหล่งแหล่งน้ำดิบขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ภายหลังก็เข้ามาเป็นชายของคลองหาดสำเปนมั่ง
หาสมแปนค่ะ
นะครับคลองบางรินมั่งที่ดึงน้ำจากนู่นมาผลิตน้ำประปานะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับลักๆมาจากอ่างเก็บน้ำหาดสำเปน
อันนี้รักเลยตอนนี้
ครับถึงสร้างโดยกรมชลประทาน
ค่ะแต่ถ้าเกิด
ซึ่งแรกๆแรกๆเขาบอกว่าเมื่อที่เราทำสกู๊ปเข้าไปแรกๆเขาบอกว่าโทษสร้างอ่างเก็บน้ำเสร็จแล้วพี่น้องจะระนองจะมีน้ำใสสะอาดวิ่งวิ่งชาย แต่ปรากฏว่าพอเขาทำอ่างเสร็จปรากฏว่าไอ้ไอ้ปืนปืนด้านหลังเขาไม่ได้ทำความสะอาดครับ
อ๋อไม่ได้ทำความสะอาดน้ำ
เศษใบไม้เศษสากอะไรต่างๆมันทับต้มทับต้มจนทำให้น้ำหนาว
ก็เลยเกิดให้เกิดน้ำหนาวได้
นะครับนั่นแหละครับคือปัญหาที่พี่น้องชาวระนองกำลังประสบอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ก็อยากจะฝากทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองครับผมไม่ได้ว่าได้ฐานไม่แต่บอกก็ให้ฐานได้มาดูแลพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังแก้ไขปัญหากันอย่างจริงจัง
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนน้ำเป็นนิ่มฐานก็บอกว่าอ๋อแหล่งน้ำดิบเรามีอ่าแร่แร่เหล็ก
อืม
มันก็เลยทำปฏิกิริยาก็เลยทำให้น้ำแดง
นะ
เราได้แก้ปัญหาไปแล้วโดยเพิ่มสารอะไรก็ไม่รู้แหละตอนนั้นเนี่ยเพื่อจะทำให้น้ำมันใส
ตอนนี้ก็เลยแดงเพิ่มอีกไง
ตอนนี้ทั้งแดงทั้งขุ่นทั้งคลักทั้งเหม็นเลย
เลยแดง ค่ะ
อ่าซึ่งเป็นปัญหาที่พี่น้องชาวระนอง ต้องช่วยกัน นะครับต้องช่วยกันเราช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงถ้ามาทำเพื่อให้เพื่อพี่น้องชาวระนอง การประปาถ้าท่านทำดีกับพี่น้องประชาชนเขาก็ยกย่อเมื่อกับรัฐวิสาหกิจอื่นๆส่วนราชการอื่นๆเขาทำดีเราย่อกันเป๊ะ
ค่ะ
นะครับเราไม่ใช่ว่ามาโจมตีฐานแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในระนองบ้านเราปัญหากับการใช้น้ำประปาที่มีอยู่เกิดขึ้นแบบถ้าบอกว่าแบบเป็นสันดานเลยครับนะครับมันสันดานแกไม่ให้สันดอนขุดได้แต่ว่าสันดานแกอยากตอนนี้ประปาระนองเราเหมือนสันดานเลยเดี่ยวแดงเดี่ยวแดง
ค่ะ ต่อไป
เดี่ยวน้ำพนูเดี่ยวน้ำพนีครับ
อ่าเดี๋ยวดูสกู๊ปของเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องสกู๊ปอ่าจากทางประปาเองอันนี้เป็นแค่ปัญหาของของฮัตสัมแปนที่น้ำหนาวแต่ยังมีสกู๊ปอื่นตามมาเพื่อที่จะเรียบเรียงเรื่องราวนะคะว่าปัญหามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะมีการแก้ไขยังไงด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ไปตามกันต่อไปเรายังมีสกู๊ปในเรื่องของการประปามาให้ดูกันอีกต่อ
อืมมีสกู๊ปให้ชมกัน ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเหล่าข้าวชาวบ้าน เวลาหมดหมดเวลาแล้วท่านอยากกินวัชรายุทธรุนแรงแล้วเดี๋ยวห้าวัชรายุทธนิชาดิดตายแล้วบ่าวเนียน
หมดเวลาแล้ว ค่ะ เอาเอาเขาเรียกว่าเอาความจริงมาพูดแล้วก็อยากจะให้น้ำประปาเนี่ย
เอาความจริงมาบอกกล่าว แล้วก็ให้การประปาได้ช่วยแก้ไขมันดีสักที
ดี ใช่ค่ะช่วยกันแก้ไขพี่น้องชาวน้องจะได้ใช้น้ำใบใจ
นะครับ เพราะว่านี่เกือบเป็นปีแล้ว
ค่ะ
ที่มีปัญหาอยู่ปนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากการประปาสู่ภูมิภาค
ค่ะ
สาขาระนองช่วยแก้ไขกับพี่น้องประชาชนชาวระนองกันด้วยวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว
ค่ะสำหรับ
นะครับ
รายการเล่าข่าวสาบานกับอารนองชาแนลต้องจากลานะคะดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลค่ะ
เราข้าวชาวบ้านก็ต้องจากลากันไปก่อน ครับ ผมสรายุทธชุติวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition 02 สองสี่ห้า เก้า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 